สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวอินดี้นะคะ วันนี้จะพามา นึ่งข้าวเหนียวแบบด่วนค่ะ แล้วก็ จะนึ่งยังไงให้ข้าวเหนียวนุ่มอยู่นานทั้งวันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องนำข้าวเหนียวไปแช่ในน้ำร้อนก่อนนะคะ แช่ไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ครบ สามสิบ นาทีนะคะ เอานึ่งนะคะ นะคะในการที่จะทำให้ข้าวเหนียว ที่นึ่งนะคะ นุ่มนานทั้งวันคือใส่น้ำร้อนไปนิดนึงนะคะ ใส่ช่วงที่ข้าวเหนียวยังไม่สุกมากค่ะ แล้วก็ใช้พายไม้นะคะ เกลี่ยข้าว แล้วก็หรือไม่ก็กลับอย่างนี้นะคะ ข้าว แล้วก็นึ่งต่อไปอีก สักพักนึงก็สุกแล้วค่ะ นึ่งข้าวเหนียวแบบด่วนของเรานะคะ ก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักข้าวนะคะ ใส่ลงไปในกระติบ เราก็ได้นำข้าวเหนียว ใส่ไว้ในกระติบข้าวนะคะ แล้วเราลองมา หยิบข้าวเหนียวกินดูนะคะว่ามันนุ่ม น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวที่เรานึ่งใหม่ๆนะคะ อืม นุ่มจริงค่ะ อร่อยค่ะ คลิปการนึ่งข้าวเหนียวแบบด่วนนะคะ ของครอบครัวอินดี้นะคะ ก็ได้จบลง แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ